งานวิจัยที่เราศึกษานะครับเรื่องการใช้สารธรรมชาตินะครับเข้าไปตรวจสอบบำบัดรักษากลุ่มเซลล์มะเร็งทำให้สามารถควบคุมขนาดของเซลล์มะเร็งให้มีขนาดเท่าเดิมอยู่ได้เป็นตัว control หรือเป็นตัวควบคุมไม่ให้เซลล์ผิดปกติเนี่ยมันเกิดเพิ่มมากขึ้นรวมถึงทำให้เซลล์ผิดปกติเนี่ยลดขนาดลงด้วยครับ
ชื่อศิริยากรนาวานะคะ ปัจจุบันป่วยเป็นโรคมะเร็งเต้านมนะเราอยู่ในระยะ 3 ค่ะ ตรวจพบก็ประมาณต้นปีที่แล้ว มันเป็นก้อนนะคะ เราก็ปวดปิ๊ดๆแล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นมะเร็งยี่ห้อของ CCAN นะคะ ก็ทำให้เซลล์ที่เราทานคีโมไปนะคะกลับให้เซลล์เราดีขึ้นมานะคะ ฟื้นตัวได้เร็วขึ้นนะคะ ก้อนเนื้อก็จะไม่ขยายก็ยุบลงเป็นที่น่าพอใจนะคะ ปกติมันก้อนมันจะใหญ่มากค่ะ คุณหมอบอกว่าอยู่ในระยะ 3 แต่เชื้อเขาไม่กระจาย ใช้ชีวิตปกติค่ะ ตอนนี้ค่ะ ขึ้นเดินเหาะเหินอะไรแบบไปเองอะไรเองหมดเลยค่ะ พอใจค่ะในสินค้าผลิตภัณฑ์ของ CCAN นะคะ ก็ใช้มาแล้วรู้สึกดีมากค่ะ อยากจะแนะนำให้เชิญชวนให้กับเข้าร่วมโครงการนะคะ CCAN ให้กับผู้ป่วยฟรี เพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน